สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาทำตัว เดือยโดมิโนนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมใช้ลักษณะการเซาะร่องแบบ trimmer โดยใช้ เราเตอร์แนวนอนนะครับพร้อมกับชุดเซาะร่องแนวนอนร่วมกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะใช้ตัว ที่เป็นลักษณะการเดินมือกันบ้างนะครับเผื่อว่าท่านมีรูปแบบไหนก็จะได้ไปประยุกต์ใช้กันเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ในการเข้าเดือยซึ่งผมจะเข้าแบบโดมิโนนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นลักษณะของตัวที่ทำ ตัวเดือยโดมิโนลบขอบมุมโค้งนะครับตีครึ่งวงกลมวันนี้ผมมีสองไซส์นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของตัว หนึ่งทับสี่หรือว่าหกมิล หกจุดสาม มิลกับ สามทับแปดหรือว่า เก้าจุดห้า มิลทีนี้ตัวนี้ใช้คู่กับวันนี้ผมมีตัวยี่สิบสี่ดอกดอกเราเตอร์ในกล่องแบบนี้นะครับยี่สิบสี่ดอกนี้พันกว่าบาทซึ่งราคาน่าน่าน่าใช้นะครับตัวนี้ผมใช้คู่กับนี่ครับ วันนี้ถ้าเกิดเอาดอกสามทับแปดกัดตรงนะครับก็จะใช้ตัวนี้ คู่กับตัวตัวนี้เลยครับเดี๋ยววันนี้ไปใช้กันพร้อมกับวันนี้ ผมจะใช้ตัว ทำเดือยเอ่อทำร่องเดือยนะครับใช้กับ trimmer ก็จะเป็นการกดลงได้อย่างเงี้ยมันก็จะใช้สะดวกนะครับ ครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ jig ง่ายๆให้เป็นเหมือนแนวทางหรือว่าทำงานง่ายของพวกเรานะครับเป็นการอ่าเป็นคลิปสั้นๆแต่ก็มีประโยชน์นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัว jig ตัวนี้แหละครับคู่กับตัว trimmer ในรูปแบบของเราเตอร์ที่สามารถกดได้ตัวนี้นะครับ มันจะเห็นร่องไปเลยแล้วกัดอ่าเรากัดเป็นร่องนำไปเลยนะครับแล้วเสร็จแล้วเราจะไปวางตรงไหนก็ได้นะครับ ครับอันนี้ผมใช้โต๊ะ อเนกประสงค์คือมีทั้งเลื่อยมีทั้งเราเตอร์อะไรเงี้ยอยู่ในชุดเนี่ยมันก็จะสะดวกเรานะครับอันนี้เป็นการ แนะนำกันด้วยนะครับ ครับเวลาเราบางทีเราผ่าไม้สั้นๆเราก็ไม่ต้องเข้าไปก็ได้เราแค่ทีละครึ่งเนี่ยเราก็ได้สองเส้นแล้วนะครับ แล้วก็หาพื้นที่เป็นเศษไม้อัดก็ได้ครับ เราทำตัวประคองไว้หัวกลางท้ายก็ได้นะครับ ครับแล้วก็ทำรางให้เขาวิ่งอยู่บนนี้นะครับหยอดกาวร้อนเอาไว้หัวและท้าย ครับเสร็จแล้วเราก็ทำ stopper stop หัวท้าย เอาไว้เพื่อเป็นการ ตั้งระยะร่องของเราจะได้เท่ากับลูกโดมิโนทุกครั้งนะครับคือเราต้องการให้ร่องตัวเมียกับลูกโดมิโนเนี่ยสอดคล้องกันแล้วก็ทำ jig ที่เป็นร่องโดมิโนที่เป็นตัวเมียไว้ก่อนเลยก็คือร่องนะครับ ครับไอ้เจ้าบอสที่เป็น trimmer ตัวนี้ข้อดีคือมีปรับรอบได้ตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถกดครึ่งกดลงได้อย่างเงี้ยครับแล้วคลายล็อกตัวนี้กดครึ่งกดลงตรงนี้ ใช้ดีนะครับแนะนำถ้าเกิดท่านที่ชอบเอาไปเลย นี่ครับ เรา กำหนดร่องได้เลยทุกครั้งเราก็ใช้ร่องตรงนี้ครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะทำเดือยสักประมาณตรงนี้กึ่งกลางของไม้แผ่นนี้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเซาะร่องรูปนี้ลงไปเลยนะครับลงบนหัวไม้ หรือว่าจะเอาด้านข้างไม้สักอันหนึ่งก็ได้ครับอันนี้เป็นการ สาธิตการทำให้ดูนะครับ ครับหรือว่าเราจะยึดไม้ตัวนี้นะครับอัดเข้าไป เราก็เดี๋ยวเซาะร่องตัวนี้นะครับ ครับอย่างที่บอกว่าถ้าเรามีโต๊ะอเนกประสงค์แบบนี้ครับเรามีปากกาก็จะช่วยได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ครับเสร็จแล้วตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ผมมีขีดเส้นตรงกลางไว้แล้วเราก็แค่วางลงไป อ่านะตำแหน่งที่เราอยากจะเซาะแค่นั้นเอง ครับตำแหน่งเส้นเราให้ตรงกันเนี่ยนะครับแล้วเราก็บีบแคมได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะตั้งความลึกก็ได้นะครับตรงนี้เราปลดลงมานะครับ วิธีการง่ายๆเราตั้งหน้าดอก ชนกับชิ้นงานเสร็จแล้วเอาแกนเหล็กตรงนี้นะครับชนกับตัว stopper เสร็จแล้วเราล็อกนะครับเราล็อกเสร็จตัวนี้ เขาเลื่อนได้นะครับตรงนี้ครับเลื่อนได้เราเลื่อนมาที่ set up มาที่ศูนย์ก็ได้ครับ อ่าถ้าก็ตัวนี้ชนหน้าหน้าดอกชนตรงนี้ชน ทีนี้เราก็จะใช้สเกลแล้วนะครับเราก็คลายล็อกเราจะสมมุติเราจะเอาสักสามสิบมิลเราก็เลื่อน ตัวปลายมาที่สามสิบ อ่าอย่างเงี้ยนะครับเท่ากับว่าระยะห่างที่เรา หน้าดอกเราจะชนลงไปในชิ้นงานเราเนี่ยสามสิบแล้วเดี๋ยวเรากัด ตัวนี้ได้เลย จริงๆตัวนี้ก็ให้หัวดูดฝุ่นไปเลยนะครับในเซ็ตเนี่ยไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวขออ่า แยกออกไปนิดนึงจะได้เห็นภาพนะครับไปเลย นะครับก็จะเซาะร่องเหมือนทำโดมิโนเดือยโดมิโนเราเนี่ยครับ อย่างเงี้ยตีหัวไม้นะครับเราก็เอาหัวไม้หนีบปากกาไว้เสร็จแล้วเราก็เอาเพจของเราเนี่ยครับเพราะเรามีเส้นมีแนวแล้วใช่ไหมครับเนี่ยฮะง่ายไหมฮะ เราก็ขีดเส้นเลยอยากได้ตรงไหนนะครับอ่า ครับเพียงเท่านี้เพราะเรามีจิ๊กแล้วเราก็เดินได้เลยนะครับเร็วนะครับแล้วใช้จิ๊กเดิม ครับเร็วไหมครับ ก็จะเร็วขึ้นเลย อ่าครับ กินหัวไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินด้านข้างอันนี้ก็ได้เลยนะครับ ครับถ้าอย่างนี้เราต้องใช้เครื่องทำโดมิโนก็จะ ราคาสูงนิดนึงแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะง่ายนะครับ ครับร่องเมื่อกี้เท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ไปทำเดือยกันนะครับเดือยโดมิโนลูกโดมิโนครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัว ดอกที่ว่าลบ ครึ่ง วงกลมนะครับ ลบสองด้านเลยนะครับเพื่อที่จะมาใส่ตัวนี้เราทำเดือยพอดีไปแล้วนะครับอ่ะอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลบมุมให้โค้งตามกันนะครับ ครับอันนี้เราก็ตั้งให้พอดีนะครับตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็เสียบไปนะ เดี๋ยวเราก็ไปตัดเป็นลูกโดมิโน นะครับ นะครับเราก็จะหมุนอยู่ในโต๊ะเนี่ยแหละครับทำงานถ้าเรามีโต๊ะมันก็สะดวกดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตัดความยาวนะครับตัดความยาวเราสามารถใช้ตัวนี้มาช่วยได้นะครับ stopper แต่อย่างที่บอกนะครับว่า ตัวนี้เนี่ยไม้มันอับเดี๋ยวมันตีนะครับเราถอยหลังตัว stopper ตัวนี้ออกมานะครับหรือว่า ครับเสร็จแล้วเราก็มาลบตามขอบมุมสักนิดนึงจะได้ไม่ติดแต่ถ้าใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องถ้าใครมีรถถังก็ลบด้วยรถถังนะครับหรือว่า ลบมือก็ได้ถ้าง่ายสุด ครับวันนี้เดี๋ยวใช้เจม่าสามนิ้วนะครับงานง่ายๆ ครับเนี่ยครับลบมุมหัวท้ายแล้วตัดเนี่ยครับนี่เราสร้างเองได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะใส่เดือยแบบนี้นะครับโดมิโนเนี่ยครับมันก็จะเหมือนเดือยในตัวอย่างเงี้ยครับเราใส่ใช่ไหมครับใส่กาวด้วยนะครับนี่มันจะแข็งแรงอ่าผมลองใส่นี่เข้าไปก่อนนะครับทาทากาวด้วยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยฮะ ครับอย่างเงี้ย เสร็จแล้วตัวนี้เราเจาะไปแล้วเราก็เสียบเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ นะฮะมันก็จะแข็งแรงนะฮะ ทากาวด้วยนะครับนะฮะ เมื่อกี้เป็นหัวไม้อันนี้ด้านข้างไม้สมมติด้านข้างก็ได้นะครับ นะฮะ นะฮะอันนี้ด้านข้างเมื่อกี้ด้านหัวไม้ให้ดูทั้งสองแนวเลยนะครับ ครับหรือว่าถ้าเราแบ่งดีๆเราก็จะแบ่งอันนี้เข้า เข้าเดือยอย่างนี้ก็ได้ครับ ครับสำหรับเดือยโดมิโนเนี่ยก็ใช้กันเยอะฝรั่งก็ใช้กันแต่ถ้าเครื่องมือที่ทำจะมี face tool นะครับก็จะราคาสูงนิดนึง แต่ถ้าอย่างนี้ก็จะประยุกต์แล้วมันจะทำงานได้เร็วแล้วก็สะดวกนะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม